안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กับการปล่อยเพลงใหม่นะครับนั่นก็คือในตอนนี้นั้นก็มีคอนเซปต์ photo เซตแรกปล่อยออกมากันแล้ว หลังจากที่แฟนๆชาว Blink นั้นเนี่ยรอคอยมาเนิ่นนานนะครับและหลังจากที่แฟนๆนั้นค่อนข้างจะหัวเสียกับโปสเตอร์ก่อนหน้านี้มานะครับ ตอนนี้นั้นเนี่ยก็มีรูปภาพสวยๆของสมาชิกทั้ง 4 คน มาให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้ชื่นชมกันแล้ว ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารูปภาพเซตนี้ของทั้ง 4 สาว BLACKPINK นั้นเนี่ยสวยแล้วก็ปังมากๆกับรูปก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่ง How You Like That นั้นเนี่ยแฟนๆก็บอกว่ามีความคล้ายกันมากๆ แต่ว่าความสวยแล้วก็ความพัฒนาขึ้นมาเนี่ยแฟนๆก็ชื่นชม ซึ่งก็เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกับรูปภาพนี้ที่มีความกระจกแตกมีชุดสีชมพูและ inner ของทั้ง 4 คนนั้นเนี่ยก็ปังมากๆเลยจริงๆ แฟนๆก็บอกว่ามันมีความเชื่อมโยงกันกับใยแมงมุม และดูเหมือนว่าเจ้าของเขี้ยวนั้นอาจจะเป็นแมงมุมนะครับ แต่ว่านอกเหนือจากที่แฟนๆนั้นจะมาชื่นชมในเรื่องความสวยความเก๋ความอลังการ ความปังของรูปนี้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องราวที่ทำให้ชาว Blink เนี่ยต้องหัวเสียกันอยู่ดี เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีรูปเซตนี้ปล่อยออกมานะครับ แฟนๆเนี่ยว่ามีรูปของการ comeback ครั้งใหม่นี้นะครับที่คาดว่าจะเป็นคอนเซปต์ photo เซตอื่นๆนั้นถูกปล่อยออกมาก่อน นั่นก็คือมีรูปนั้นหลุดออกมานั่นเองนะครับ แต่ว่าในสุดท้ายแล้วทางต้นทางก็ได้ลบรูปภาพนั้นไปแล้วก็ลงเป็นเซตนี้ออกมา ซึ่งแฟนๆที่เห็นนั้นเนี่ยก็งงกันไปตามๆกันเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือรูปหลุดหรือว่ารูปที่ตั้งใจปล่อยออกมา มันเป็นอะไรกันแน่ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็คาดเดากันไปนะครับว่าแอดมินที่ดูแลโซเชียลมีเดียของ BLACKPINK หรือว่า Account นี้เนี่ยมีการลงรูปผิดนะครับ เผลอลงรูปนั้นออกมาก่อนหรือว่าตั้งเวลาผิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่พอรู้ตัวเนี่ยว่าลงผิดก็รีบลบไปทันทีนะครับ แล้วก็ลงรูปใหม่มาซึ่งเป็นรูปที่พวกเราเห็นกันอยู่ในตอนนี้ แล้วก็กำลังพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้นั่นเอง แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีรูปอื่นหลุดออกมานะครับ แฟนๆหลายๆคนหรือว่าชาวเน็ตหลายๆคนที่ทันเห็นนะครับก็มีการเซฟเก็บไว้ แล้วก็มีการเอาออกมาปล่อยอยู่เป็นระยะระยะให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกัน บางคนก็บอกว่ามันไม่สมควรเลย แล้วก็ไม่อยากเห็น อยากจะลุ้น อยากจะตื่นเต้นกับการ comeback ครั้งนี้ของ BLACKPINK แบบ 100% ไม่อยากเห็น spoil ไม่อยากเห็นอะไรที่หลุดออกมาก่อนเลยสักครั้งนะครับ แฟนบางส่วนเนี่ยก็ออกมาพูดคุยกันเหมือนกันนะครับว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นเลย เพราะว่านี่ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์แฟนๆมากๆกับการ comeback ของ BLACKPINK หลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆนะครับแฟนๆเนี่ยรอคอยกันนานมากๆเลยในตอนนี้นั้นเนี่ยการกลับมาของ BLACKPINK ทุกอย่างนั้นอยากจะให้เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาด แล้วก็ไม่อยากให้ใครนั้นมาทำให้ความตื่นเต้นหรือว่าความคิดถึงที่ Blink นั้นเนี่ยมีต่อ BLACKPINK หายไปหรือว่าลดลงไปแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว และการที่ได้เห็นรูปภาพก่อนหน้านั้นสำหรับคอนเซปต์ต่อไปเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ความลุ้นหรือว่าความตื่นเต้น ในการรอคอยทุกๆ4ทุ่มของ Blink ชาวไทยนั้นเนี่ยหายไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ Blink ชาวไทยเท่านั้น หาก Blink Inter หรือว่า Blink เกาหลีนั้นได้เห็นรูปนี้เนี่ยก็น่าจะมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน ที่คาดว่ารูปในพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเซตนี้ที่เห็นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ถือว่ายังดีนะครับที่ในตอนนี้นั้นรูปไม่ได้ถูกนำมารีต่อหรือว่าไม่ได้ถูกนำมาเผยแพร่ต่อเป็นจำนวนมากจนทำให้หลายๆคนเนี่ยได้เห็นไปกันหมดแล้วยังไงเนี่ยใครที่ยังไม่ได้เห็นก็ไม่ต้องไปพยายามหาดูนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็อาจจะได้เจอรูปเซตนี้ในวันเวลา 4 ทุ่มแล้วหรือไม่แน่เนี่ยอาจจะเป็นในรูปเซตต่อไปอื่นๆก็ต้องมารอลุ้นยังไงเราคิดว่ารอลุ้นไปพร้อมๆกันมันจะสนุกกว่าแล้วก็ตื่นเต้นกว่านะครับเพราะว่าการ comeback ของ BLACKPINK นั้นเนี่ยมีอะไรให้น่าตื่นเต้นอีกเยอะเลยนะครับทุกคนยังไงก็มารอดูรูปเซตใหม่ของ BLACKPINK ไปพร้อมๆกันอย่าเพิ่งไปหาดูก่อนนะครับและคลิปนี้เราก็จะไม่นำรูปภาพเหล่านั้นเนี่ยมาลงให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยเพื่อไม่ให้ทุกคนนั้นรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกเสียดายนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรูปที่หลุดออกมาแล้วก็รู้สึกยังไงกันบ้างนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยใครที่ทันเห็นแล้วก็มาบอกกันได้แต่อย่า spoil นะครับบอกแค่ว่าเห็นเห็นท่านเห็นแล้วก็พอแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เห็นเนี่ยก็ไม่ต้องไปหาดูนะครับยังไงเรามารอลุ้นแล้วก็มารอดูตื่นเต้นไปพร้อมๆกันจะสนุกกว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง